เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่า รื้อกระเบื้องของปูนขุยหนูเนี่ยนะฮะ ว่าด้านในของปูนขุยหนูที่เราปูเสร็จไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตัวที่ผมจะรื้อนี้ผมเพิ่งจะปูไปเมื่อวานนะครับตอนเช้ามาพอดีมัน เกิด กระทบแล้วมันแตกนะครับมันบิ่นเราต้องเอาออกครับ ถ้าใส่ไปเลยมันจะไม่สวยนะครับ เพราะมันอยู่ตรงหน้า บันไดที่เจ้าของบ้านเขาจะเดินขึ้นเดินลงมาแล้วก็จะมองเห็นพอดี มันจะไม่สวยนะครับก็คือแผ่นนี้นะฮะ ผมจะให้ดูรอยนะ ถึงรอยจะไม่ใหญ่นะครับถึงเรายาแนวไปมันก็จะไม่หายนะครับ นี่นะฮะ แล้วผมจะเอาออกยังไงนะครับ ผมจะให้ดูนะเพราะว่า แนวกระเบื้องเนี้ยผมได้ปูแบบ ชิดเลยนะฮะไม่ได้เว้นร่องนะครับ ไม่ได้เว้นร่องเลย แล้วการรื้อนะครับ ผมจะรื้อยังไงเพื่อไม่ให้มัน ไปเบียดกับแผ่นอื่นแล้วแผ่นอื่นอาจจะบิ่นได้นะครับแล้วมันจะ งานรื้อจะเป็นงานที่ลำบากนะครับ ถ้ารื้อแล้วถ้าลามไปถึงแผ่นอื่นมันก็จะไปเรื่อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า รื้อออกโดยที่แผ่นอื่นไม่เป็นไร ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็คือนะครับผมจะใช้เครื่องตัดก่อนนะฮะ ซึ่งจะตัดเอาแผ่นที่มันแตกเนี่ยก็คือให้มันเสียไปเลยนะครับ เราจะตัดไม่ต้องถึงให้มันถึงแนวนะฮะ ตัดแผ่นตัวเนี้ยแผ่นที่เสียนะครับเข้าไปประมาณสักเซนหนึ่งแล้วก็ตัดยาวเลยนะฮะ นี่นะครับผมก็ได้ตัดออกแล้วนะครับ อย่างเช่นนะฮะอันนี้แนวนะครับผมก็จะตัดไม่ให้ถึงแนวนะครับแล้วเราก็เอาตัวที่เราตัดออกนะครับ เวลาเราจะสกัดเอาแผ่นตัวที่แตกออกนะครับมันจะไม่กระทบกับแผ่น ต่อไปนะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งจะตัดให้รอบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการรื้อออกนะฮะสกัดออก แล้วเราก็จะได้ดูด้วยนะครับว่าปูนคุยหนูข้างในเนี่ยมันแน่นขนาดไหนนะครับ ผมจะลองเอาค้อน ทำให้ดูก่อนนะฮะ แข็งมากนะครับ ก็แข็งเหมือนกับปูนทั่วไปนะฮะแต่ว่าแน่นหรือเปล่านะฮะ ไม่มี อันนี้ผมเพิ่งจะปูเมื่อวานนะครับเช้ามารื้อออก ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ จะรื้อออกง่ายหรือออกยากนะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่เลยนะครับ อันนี้เพิ่งจะปูเมื่อวานนะครับ มันก็ยังไม่ได้แบบเซ็ตตัวเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้เขาเซ็ตตัวจริงๆอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 วันนี้ก็ปูนเริ่มจะ แข็งได้ที่ครับผม อันนี้แค่วันเดียวนะครับ และนี่นะครับปูนกาวที่เราได้ทาหลังเป็นหลังกระเบื้องไว้นะครับ เต็มเกือบทุกที่ครับผม ก็ถือว่าสวยครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการสกัดปูนให้ดูนะครับว่าปูนขุยหนูเนี่ยมันแข็งขนาดไหนแค่วันเดียวนะครับ แข็งมากครับผม เนี่ยครับ แข็งไม่แข็งนะฮะ เห็นว่าเป็นแบบปูนเป็นขุยๆนะครับ แต่ว่าเวลามันแข็งตัวมามันก็ แข็งนะครับ ถึงเขาจะเป็นรูนะฮะเป็นรูนี้ไว้สำหรับมันก็ดีนะครับ เป็นรูระบายอากาศนะครับ ไม่ได้เกิดความร้อนนะครับ โอเคครับผมก็คงจะได้ความรู้นะครับ ว่าปูนขุยหนูเป็นยังไงบ้างนะครับ แข็งแรงขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปต่อๆไปของผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ